ออกดำเยอะซะแล้ว
ดำ
เล่นลุกออกดำเยอะซะแล้ว
106
หลังๆเริ่มซีด
ชาติชายเครือเกิด485
โดนแน่โดนแน่คนนี้โดนแน่
ดำ
เอาไม่ใช่โอ้โห
485 อินทกรวงประเสริฐ1 ทอง
เหลือ6 คนสุดท้าย คนนี้
ทหารบก
เรียบร้อย
ทหารบกผลัดที่1 พท 11486 นพดลเกิด
<laughs>
490 ออย
อยู่ไม่ติดแล้วครับนั่งไม่ติดแล้วเนี่ยหูอื้อแล้ว
ดำ
นี่
490 ชาญชัยเพื่อผล491
ทุกจังหวัดไม่ได้ครับ ต้องไปไล่ดูนะครับผมไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเขาไล่ไหม
ทหารบก
เอ้า
ผลัดที่หนึ่ง
โต๊ะหนึ่งเอ้าเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆต่อดีอ่ะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาไล่ไหม
ทหารบกผลัดที่1 พท
เหลือกี่คนเนี่ย สี่
491 สรสิทธิ์สมฤทธิ์111 ออย
มาดารากูก็เดินบ่อยจังเลย
ใครจะเรียกใคร
หาที่ไม่ได้
ทหารบก ที่สอง
ไม่นะ เหลือ ผู้กองเหลือใบเดียวใช่ไหม
ที่สอง
เหลือใบเดียวเหรอ
พท
เหลือใบเดียว3
11
คนลุ้นครับ
บุญนรินทร์สุขอนันต์122 ออย
ดำ
ดำ
เอาแล้ว เอาแล้ว
122 อภิสิทธิ์อ่อนชอบ
เอาแล้ว
128 ออย
สภาพยังไงเนี่ย
1-1มาดิ
1-1
ที่หมายแล้ว1-1
แต่คิดว่าน่าจะให้คนสุดท้ายนะ เอา
ทหารบก
เอ้ย
ที่สอง
เอ้ ย
ทหารบกผลัดที่สอง
สุดท้ายดำเฉยเลย
นท
เอาจับจับจับ
116 128ธีรวัฒน์ละหงลำ
สวัสดีครับ สุดท้ายรอด
อาการออกครับ
เออ
อาการออก
โอ้
ครับ
ย เป็นคนสุดท้ายนะครับของ จังหวัดสุรินทร์